สุขภาพดีเลยครับผมรู้สึกว่าพี่เดี่ยว คือเป็นคนที่รักษาหุ่นดีมาตลอดแล้วก็ ดูแลสุขภาพกินอาหารดีๆกินผักกินผลไม้กิน อาหารที่แบบไม่ทำลายร่างกายเราคือผมรู้สึกว่าเขาเป็นไอดอลทางด้านการดูแลตัวเองสำหรับผมครับ
พี่อาร์แล้วกัน พี่อาร์เดอะสตาร์แล้วกันครับผมเป็นรุ่นพี่เดอะสตาร์ผมเองเพราะว่าคือเป็นพี่เขาเป็นเหมือนกับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบอย่างในการทำให้เราแบบอยากจะฟิตเนสเหมือนพี่เขาด้วยครับผมเพราะว่าคือพี่เขาเมื่อก่อนนี้พี่เขาผอมมาก แล้วคือตอนนี้เนี่ยเขาหุ่นดีมากคือเขามีความที่แบบว่าสามารถทำให้ตัวเองแบบจากที่ผอมๆมากลายเป็นคนหุ่นดีได้เงี้ยผมก็เลยอยาก เป็นแบบอย่างของผม แล้วก็อยากจะ หุ่นดีเหมือนพี่อาร์เร็วๆอะไรเงี้ยครับผม
ที่ชอบใช่ไหมครับผมว่าเป็นพี่เดี่ยวสุริยนต์ครับ ก็คือพี่เดี่ยวฟิตมาก firm มากแล้วก็เป็นคนที่ไม่ดื่มเหล้าไม่เอาอะไรเลยพวกเนี้ยครับแต่ว่าเขาจะแบบออกกำลังกายแล้วก็ดูแลสุขภาพดีมาก
ครับก็สำหรับคนที่รักสุขภาพความจริงแล้วก็มีเพื่อนๆในวงการที่แบบว่าเขาเป็นกลุ่มที่แบบว่าชอบเล่นกีฬาชอบเล่นเวทอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่น ถ้าเป็นเพื่อนผมก็เป็นเกรทวรินทร์อะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาออกกำลังกายเข้ายิมเตะฟุตบอลอะไรเงี้ยก็เป็นคนที่รักสุขภาพมากๆเหมือนกัน
ไอดอลของผมเริ่มต้นจาก เรื่องคนเหล็ก <laughs> อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ครับอันนี้เป็นไอดอลของผมเลย ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากมีกล้ามมีรูปร่างที่สวยงามมากขึ้นอะไรเงี้ยพอโตขึ้นมาเนี่ยเราก็รู้สึกว่า มันน่าจะมาทางถูกต้องกันแหละ ประมาณนี้ครับไอดอลเราก็คนแรกจะเป็นคนเหล็กอาร์โนเลยครับ